ขีวันเกิด สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาษดื่น ทำสิ่งใดให้ลุล่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday Day คุณแม่อยู่ไหนคะคุณแม่ Day to you Happy birthday to you Happy birthday รางวัลชิ้นใหญ่ตอนช่วงเช้านะคะ เอ่อพี่เขามีของมามอบเป็นชิ้นใหญ่ช่วงเช้าสำหรับน้อง ชิ้นใหญ่ ชิ้นใหญ่สำหรับน้อง โอเค แล้วก็ ค่ะ โอเคค่ะ อ่ามาอยู่ด้านหน้าให้หมดเลยนะคะแฟนคลับ แล้วก็เอ่อทีมทวิตค่ะ ที่จะเตรียมของให้น้องทีมทวิตอีกกลุ่มหนึ่ง ทีมทวิตค่ะ เชิญค่ะ ทีมทวิตที่จะขอชมตอนช่วงเช้า